เงาร่างชดช้อยสีแดงสายหนึ่งถลันมาคว้าเอาเซียวเซียวน้อยจากอ้อมแขนเซียวเหยียนไปจากนั้นเนตรงามกวาดมองบนร่างดรุณีน้อยคล้ายกลัวว่านางจะได้รับบาดเจ็บตรงที่ใด เซียวเหยียนแลเห็นสตรีเฉิดโฉมที่เรือนร่างอวบอันในชุดเกราะสีแดงตรงหน้าในดวงตาทอแสงระบุนเมื่อเอ่ยทักเบาๆ
เป็นคนหนึ่งคนที่ไม่ได้ดีอะไร
ไฉหลิน ได้ยินเสียงเซียวเหยียนไฉหลินชะงักนิ่งก่อนเงยหน้ามองบุรุษหนุ่มชุดดำตรงหน้าด้วยแววตาสับสน
เป็นคนที่ธรรมดาที่ทั่วไป บางทีก็ใจ ร้อนบางทีก็ใจร้ายบางเรื่องก็ไม่เอาไหนเสียเล
จากนั้นลูบศีรษะเซียวเซียวน้อยอย่างรักใคร่ ข้านึกว่าเจ้าจะไม่กลับมาแล้วซะอีก
ย
ในวาจาของไฉหลิน
ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร
มีร่องรอยขุ่นเคืองระคนตัดพ้อจางๆหลายปีมานี้นางซึ่งเป็นสตรีตัวคนเดียวไม่เพียงต้องเลี้ยงลูกยังต้องดูแลภาคีเหยียนไม่ทราบว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกี่มากน้อย
ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดู กว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้
และภาระอันหนักหน่วงเหล่านี้ล้วนเป็นบุรุษหนุ่มตรงหน้าผู้นี้เป็นคนกำนันให้ทั้งสิ้น
นสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอนั้นไม่ต้องกา
น้องสามหลายปีนี้นี้หลายปีมานี้ น้องสะใภ้ลำบากตากตรำจริงๆอย่าทำร้ายจิตใจของนางไม่อย่างนั้นข้ากับพี่ใหญ่ไม่ยอมแน่
ร ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเป็นหัวใจ
เห็นท่าทางของไฉหลินเซียวหลีตบใหญ่เซียวเหลียนพางกล่าวเสียงเข้ม
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
ใช่หลายปีนี้โชคดีที่มีไฉหลิน
ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ
ไหโปตงและคนอื่นๆล้วนพยักหน้าเห็นด้วย เซียวเหยียนเงียบงันมองดูริมฝีปากที่แดงฉ่ำ
เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิ
ที่เม้มนิดๆของไฉหลินให้รู้สึกระอายใจขึ้นมาขึ้นหน้าสองก้าวและยื่นแขนออกไปโอบรัดช่วงเอว
มและถ้ามันยังไม่พอให้เอาทะเลไปรวมกับเขา
ที่คอดกิ่วนั้นเบาๆ
ให้มีทั้งแสงและเงาละอองดอกไม้ที่เหลือกา
แล้วรั้งเข้ามากอดแนบอกโดยไม่สนใจอาการขัดขืนของอีกฝ่าย
โอ้
ข้าขอโทษลำบากเจ้าแล้ว ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆริมหูไฉหลินใจแข็งปานใดก็อดรู้สึกเคืองจมูกไม่ได้ไม่ว่านางจะเข้มแข็งปานใดในสายตาของคนนอกแต่อย่างไรก็เป็นแค่สตรีคนหนึ่งหนำซ้ำยังเป็นแค่สตรีที่มีเจ้าของแล้ว
มีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา ตราบเท่าที่หัวใจ ฉันมีเธอ
อีกฝ่ายจากรานานปีนางย่อมรู้สึกคับแค้นน้อยใจเป็นธรรมดาทว่าความคับแค้นน้อยใจเหล่านี้กลับอันตรธานสิ้นขณะได้ยินสองประโยคที่เบาหวิวนั้น
ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆแค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอ
อย่าคิดว่าข้าจะให้อภัยเจ้าง่ายๆนะ
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอนั้นไม่ต้องกา
แม้ไม่โทษโกรธเคืองแต่นิสัยดึงดันทำให้ไฉหลินเข็นเขี้ยว ตามด้วยขึงตัวออกจากอ้อมแขนของเซียวเหยียนด้วยสีหน้าแดงระเรื่อ
ร ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน
ในสายตาของสมาชิกภาคีเหยียนทุกคน
จะเป็นหัวใจ
นางคือสตรีเหล็กคนหนึ่งฉะนั้นไม่อยากให้คนอื่นเห็นตนถูกกอดรัดเหมือนเด็กสาวทั่วไป
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
งั้นเรื่องถัดจากนี้มอบให้ข้าก็แล้วกัน
ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ
เซียวเหยียนเอ่ยยิ้มยิ้มจากนั้นบีบแก้มของเซียวเซียวน้อยเบาๆ
เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ด
ลูกพ่ออยู่กับท่านแม่ไปก่อนนะ อืมท่านพ่อสู้เขาเซียวเซียวน้อยพยักหน้ากล่าวอย่างอายๆ
ีกว่าเดิ มและถ้ามันยังไม่พอให้เอาทะเลไปรวมกับเขา
ระวังตัวด้วยฝ่ายตรงข้ามมีระดับเซียนยุทธไม่น้อยเลย
ให้มีทั้งแสงและเงาละอองดอกไม้ที่เหลือกา
ไฉหลินเตือนด้วยน้ำเสียงอาทรเซียวเหยียนยิ้มยิ้มจากนั้นเหยียบอากาศก้าวเนิบนาบออกจากป้อมกำแพง
โอ้ ย มีแค่เท่านี้